เรียงกันแบบนี้นะครับช่วง 3:30 ที่ผ่านมาเนี่ยมีความเคลื่อนไหวสำคัญที่เกิดขึ้นแล้วก็นักข่าวเราก็ยังคงปักหลักกันอยู่ที่ Impact Forum ที่เมืองทองธานีนะครับก็เป็นบรรยากาศของการเลือกสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสว คือตอน 3:30 เนี่ยเราเห็นภาพก็คือมีผู้สมัครบางส่วนเริ่มทยอยเดินออกมาจากห้องประชุมละ
ครับ
เนื่องจากว่ามีการเลือกเสร็จสิ้นแล้วนะครับ
อืม
แน่นอนครับผลการนับคะแนนมันล่าช้าไปกว่ากำหนดเดิมตอนแรกทางนายอิทธิพรบุญประคองประธานกกต.บอกว่าน่าจะเสร็จสักประมาณ 5:30
ครับ
อืม
สักพักหนึ่งคุณยานีรายงานในช่วงข่าวค่ำมิติ
ค่ะ
อา
ใหม่บอกว่าน่าจะ 2-3 ทุ่ม
อ๋อ
อืม
น่าจะยาวกว่าปกตินิดนึง
ครับ
ปรากฏว่าข้ามคืนไม่เกินจริง
โอ้โฮ
ข้ามคืนไม่เกินจริงนะครับก็เกือบเช้าเลยเหมือนกันนะครับ
อืม
บรรยากาศเนี่ยก็ยังคงเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมตลอดทั้งคืนคึกคักนะครับมีญาติมีผู้สังเกตการณ์ก็เตรียมให้กำลังใจแล้วก็มีรายงานว่าเตรียมดอกไม้มอบให้ด้วยนะครับซึ่งก็พบว่าได้สวจากกลุ่มอาชีพที่อาจจะยังไม่เป็นที่รู้จักมากนักหลายคนเหมือนกัน ขณะเดียวกันเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมเห็นภาพไปแล้วนะครับตัวเต็งครับนายสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีตกรอบนะครับ
ครับ
ที่น่าสนใจคือ
ค่ะ
อืม
คะแนนนี่แหละครับได้รับไปเพียง9คะแนนได้อันดับที่20นะครับไม่ผ่านแม้กระทั่งการเป็นตัวสำรองด้วยซ้ำ
อืม ค่ะ
โอ้นอกจากนี้ก็ยังมีทนายตั้ม
อืม
นี้
ครับ
อาจจะมีชื่ออยู่ในหน้าข่าวบ่อยครั้งนะครับนายษิทราเบี้ยบังเกิดก็ตกรอบเช่นเดียวกัน ขณะที่นายณภพลายวิเศษกุลผู้ที่ผ่านการเลือกเป็นสวในกลุ่ม 11 กลุ่ม 11 นะครับกลุ่มประกอบธุรกิจหรือว่าอาชีพด้านการท่องเที่ยว มีการพูดภายหลังทราบผลคะแนนในรอบสุดท้ายบอกว่าจริงๆก็เกือบจะถอดใจในช่วงหนึ่งของกระบวนการเลือกแล้วแต่ตอนนี้ตนเองเนี่ยทำได้แล้ว ใช้กลยุทธ์ในการโน้มน้าว เดินเข้าไปขอคะแนนด้วยความเห็นใจเลยนะ แล้วก็ยึด
อืม
อืม
หลักว่าต้องให้คนอื่นก่อนที่จะเป็นผู้รับ
ครับ
ให้ผู้อื่นก่อนจะเป็นผู้รับแน่บอกแบบนี้นายณภพยังบอกว่าจากนี้ตั้งใจว่าจะเข้าไปดูกฎหมายเกี่ยวกับไกด์เถื่อน
อืม
กลไกต่างๆที่ยังบิดเบี้ยวอยู่ใช้คำนี้นะครับแล้วก็ขอปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับจุดยืนในการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะขอกลับไปศึกษาในรายละเอียดก่อนครับ
ผมอยากเข้ามาทำอะไรให้บ้านให้เมืองเรามากขึ้น เพราะจริงๆผมเป็นนักธุรกิจที่อยู่ที่ต่างจังหวัดนะฮะเราจะเห็นในอีกมุมหนึ่งที่ในเมืองหลวงอาจจะไม่เห็น ในความบิดเบี้ยวของธุรกิจของอะไรเราอยากจะเป็นหนึ่งคนคนหนึ่งที่มาอย่างอิสระ แล้วก็ทำผมก้าวเข้ามานี่ผมมาคนเดียวเลย คนเดียวไม่มีการจัดตั้งไม่มีใครมาเดินมาสมัครคนเดียวแล้วก็ผมอยากจะบอกว่า ตอนแรก ใจออกแล้วนะเราเจอพลังอะไรหลายๆอย่างใจออกเลยแล้วก็แต่จะบอกว่าตอนนี้ก็ พวกเราทำได้ครับ
คือคุณณภพเนี่ยปฏิเสธเรื่องของจุดยืนในการแก้ไขรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับแต่
ครับ
ค่ะ
ท่านเนี้ยชัดเจน
อืม
อืม
นี่ผมรีบเข้าไปดูใน Facebook ของอาจารย์เลยนะครับอาจารย์เนี่ยโพสต์ก่อนนี้ไม่กี่วัน
ครับ
เรื่องของจุดยืนในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย
เดี๋ยว
อาจารย์บอกว่าจะยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ให้เป็นประชาธิปไตย
อาจจะมีการ นัด
เลือกองค์กรอิสระที่เป็นอิสระและก็ยึดโยงกับประชาชน ตรวจสอบรัฐบาลอย่างเข้มข้น
การเลือกครั้งนี้เนี่ยน่า
อืม
กลั่นกรอง
อืม
จะต้องมีการตรวจสอบ
กฎหมายให้เป็นธรรม
โอ
ถึงเรื่องของการบล็
นี่
้
อกโหวต
ชัดเจนครับรอง
ครับ
นะคะเพราะว่า
ศาสตราจารย์ นันทนานันทวโรภาส
ทุก กลุ่ม
ก็ได้รับการเลือกให้เป็นสวเช่นเดียวกัน
จะมีคนจองอันดับที่1 ถึง 7 ถึง8 ไปแล้วนะคะก็เดี๋ยวอาจจะมีการ
ว่าที่สวในกลุ่ม 18 ครับกลุ่มสื่อสารมวลชน ทีนี้ก็หลังจากเดินออกมาจากห้องปุ๊บอาจารย์นันทนาให้สัมภาษณ์เปิดใจกับนักข่าวนะครับ
นัด
บอกว่าได้รับเลือกเป็นว่าที่สวด้วยคะแนนเป็นลำดับที่ 9 ของกลุ่ม มีการตั้งข้อสังเกตว่ามีการบล็อกโหวตหรือไม่ เพราะว่าคนที่ได้คะแนนสูงสุดในแต่ละกลุ่มอาชีพใน 7 ลำดับแรกเนี่ย เหมือนจะมาเป็นกลุ่มก้อน แล้ว
อืม
อืม
ก็ได้รับคะแนนคือสูงแบบโอ้โหทิ้งห่างจากคนอื่นๆเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
โดยผู้สมัครกลุ่มนี้ มักจะไม่คุยกับคนอื่นนะครับ อยู่รวมตัวกันเฉพาะกลุ่มด้วย
กระบวนการเลือกครั้งนี้
แล้วก็มีคะแนนที่ได้มาในลักษณะเหมือนกัน ส่วนตัวก็เลยมองว่ามันจะเป็นปัญหาใหญ่ถ้าปล่อยให้มีการบล็อกโหวตแล้วก็กลายเป็นสวที่อาจจะถูกเรียกว่าสวล็อกโหวตหรือไม่ ไม่ตอบโจทย์กับที่สวต้องเข้ามาทำหน้าที่ในฝ่ายนิติบัญญัติครับ
เบื้องหลังของการที่ได้ลำดับนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่า กระบวนการเลือกครั้งนี้เนี่ยน่าจะต้องมีการตรวจสอบถึงเรื่องของการบล็อกโหวตนะคะเพราะว่า ทุก กลุ่ม จะมีคนจองอันดับที่1ถึง7ถึง8ไปแล้วนะคะก็เดี๋ยวอาจจะมีการ นัดแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการเลือกที่มีการจัดบุคคลเข้ามาเป็นกระบวนการแล้วก็แพ็คเข้ามาจนกระทั่งสามารถเข้ามาเป็นอันดับ1ถึงอันดับ7อันดับ8ในทุกกลุ่มเลยค่ะ
กลุ่มก้อน
เหมือนกันทุกกลุ่มเลยเหรอคะอาจารย์
จะมีลักษณะคล้ายกันนะคะซึ่งอยากจะให้สื่อมวลชนเนี่ย ไปดู ตารางคะแนนนะคะแล้ว ทุกตารางคะแนน จะมีหน้าตาเหมือนกันคือจะมีแพ็คก้อนใหญ่ๆออกมาเนี่ย ประมาณ 7-8 แพ็คซึ่งคะแนนจะสูงปรี๊ดขึ้นมาเลยแล้วก็ กลายเป็นคะแนนต้นๆที่จะได้เป็นสวส่วนคะแนนที่เป็นมาตามธรรมชาติก็จะมาอันดับ 7 8 9 10 อะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็ข้อมูลที่อาจารย์นันทนาเนี่ยพูดถึงก็น่าสนใจผมก็เลยเข้าไปดูข้อมูลที่มีการเปิดเผยมาในบางส่วนที่มีการเลือกไว้ก็น่าสนใจอย่างที่อาจารย์นันทนาตั้งข้อสังเกต
ครับ ครับ
คือลำดับที่ 1-8 เนี่ยถ้าไปดูคะแนนเนี่ยค่อนข้างที่จะไล่เลี่ยกันแต่ว่าถ้าเป็นอันดับ 8-9 เนี่ย 8 แล้วก็ 9 เนี่ยก็ในหลายๆกลุ่มเนี่ยคะแนนค่อนข้างทิ้งห่างเหมือนกันนะฮะ
ทิ้งครับ
อืม
บางกลุ่มเนี่ย10 คะแนนขึ้นบางกลุ่มนี่20
ค่ะ
กว่าคะแนนขึ้น
ครับ
ค่ะ
ซึ่งคะแนนเนี่ยมันค่อนข้างแตกต่างจากลำดับที่อยู่ใกล้ๆกันอย่างเช่น1 ถึง 7 ถึง 8เนี่ยจะห่างกันไม่เยอะ
ครับ
ส่วน 9 10 11เนี่ยก็ห่างกันไม่เยอะอย่างนี้เป็นต้นคุณผู้ชมลองเข้าไปดูคะแนนกันดูนะครับแล้วเห็นเป็นอย่างไรก็มาแสดงความคิดเห็นกันได้ส่วนอีกท่านหนึ่งที่ได้รับเลือกเหมือนกันก็คือพลเอกเกรียงไกรศรีรัตน์ครับอดีตผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกและเป็นอดีตแม่ทัพภาคที่
อืม
4ซึ่งก็ได้รับเลือกเป็นสวชุดใหม่เหมือนกันนะครับโดยท่านก็ระบุว่ายินดีที่ได้รับเลือกสวและขอให้รอการประกาศอย่างเป็นทางการของกกต.ครับ โดยส่วนตัวยืนยันมีความตั้งใจในการเข้ามาทำหน้าที่ดูแลประชาชนโดยเฉพาะเรื่องจังหวัดชายแดนภาคใต้และขอขอบคุณทุกคนที่ไว้วางใจเลือกให้เข้ามาเป็นสวในครั้งนี้ครับ
ตั้งใจครับ
ค่ะ
ตั้งใจที่จะ
เห็นว่าได้
ทำหน้าที่ ดูแลพี่น้องประชาชนในเรื่องของ ชายแดนภาคใต้
ค่ะก็ได้คะแนนสูงสุดเลยเป็นไงคะ เห็นตั้งแต่รอบแรกแล้ว
ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ทุกคนที่ไว้วางใจ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ก็มีรายงานเหมือนกันนะครับว่าการนับคะแนนก็ยังคงดำเนินต่อไปคาดว่าน่าจะแล้วเสร็จในช่วงเช้าวันนี้ครับโดยหลังจากนี้เมื่อรับประกาศผลการนับคะแนนแล้วก็ต้องรอไม่น้อยกว่า
ค่ะ
5 วันครับเมื่อพ้นกำหนดเวลาดังกล่าวกกต.เห็นว่าการเลือกเป็นไปโดยถูกต้องสุจริตและเที่ยงธรรมก็ให้ประกาศผลการเลือกตั้งในราชกิจจานุเบกษาและแจ้งรายชื่อให้สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภารับทราบต่อไปครับ ทางนี้การคัดเลือกสวระดับประเทศจาก 20 กลุ่มก็จะได้สว 200 คนและจะขึ้นบัญชีสำรองไว้อีก 100 คนครับ
คือยังเหมือนไม่มีนักข่าวที่ได้เจอกับนายสมชาย
ครับ
ค่ะ
นะครับหลังจากที่ผลออกมาแล้วก็ไม่ได้รับการเลือกให้เป็นสวนะครับแต่ว่าคนที่ออกมาเปิดเผยแล้วก็อ้างว่าได้คุยกับนายสมชายเนี่ยคือทนายตั้ม
ใช่
ทนายษิทราเบี้ยบังเกิดซึ่งก็ติดตัวสำรองเหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ
ทนายตั้มเนี่ยก็บอกว่าได้พูดคุยกับนายสมชายวงศ์สวัสดิ์คือนั่งลุ้นคะแนนกันอยู่ 2 คนอยู่ด้วยกันนะครับใช้คำว่านั่งเซ็งกันอยู่2
ด้วยกัน
คน ยอมรับสภาพแล้วก็ทราบว่าท่านสมชายเนี่ยก็คือเดินทางกลับไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วก็ในช่วงที่ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนสักประมาณตีสี่กว่าๆเนี่ย
ครับ อืม ครับ
นายษิทราบอกว่าในห้องเนี่ยยังคงมีการรวบรวมรายชื่อเพื่อที่จะอาจจะมีการยื่นให้มีการตรวจสอบเพราะว่า
อา อืม
คือแทบทุกคนที่นักข่าวได้ไปสัมภาษณ์ไปพูดคุยด้วยก็จะมีการตั้งข้อสังเกตในเรื่องของการบล็อกโหวต
ครับ อา
ลักษณะคล้ายๆกันเลยนะครับก็น่าจะมีความเคลื่อนไหวออกมาเพิ่มเติม
ค่ะเนี่ยก็ถ้าเป็นคุณสมชายนั่งลุ้นนับคะแนนน่ะพอถ้าคะแนนที่10ยังไม่มาสักทีเนี่ยก็คือใจก็คงแบบว่าตุ๊บๆต่อมๆแล้วไหม
อืม ครับ อืม
ครับ
ครับ
เพราะว่าได้เพียงแค่9คะแนนแล้วก็ได้อันดับที่20
อืม
ไม่ผ่านแม้กระทั่งเป็นตัวสำรองอ่ะคุณผู้ชม
โอ้โฮ จากตัวเต็งนะที่หลายคนคาดว่าน่าจะได้รับเลือก
ใช่ ค่ะ